ก็สวัสดีครับเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันดีนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยเนาะเจ็บคนป่วยมันห้ามกันไม่ได้หรอก ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วเจ็บก็ป่วย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย วันนี้ผมก็มีโอกาสตีเนียนนะครับนะผ่านไปแวะกินหมูครับคือในรอบแปดเดือนนี้กำลังได้กินเนื้อนะครับเนื้อ เป็นหมูย่างเป็นอะไรเป็นตัวที่เขาทำนะ คือพอดีผู้ช่วยเขาขายวัวได้ ก็เลย ซื้อหมูตัวละแปดร้อยมาย่างกินกัน ผมก็ตีเนียนขับรถผ่านไปอาศัยว่าเคยเลี้ยงวัวให้ ผ่านแวะก็ไปกินครับ ถือกล้องตัวเดียวก็ได้กินแล้วครับแหม โอเคครับเพื่อนๆดูแลตัวเองให้ดีเนาะ รักษาสุขภาพนะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิม
ตากำลัง ทำความสะอาดหมูอาบน้ำให้มัน ว่ามันสกปรกเขาต้องอาบน้ำให้เขา เออก่อนจะไปประกอบอาหารนะครับ
อายุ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 เป็นเป็นไอ้
เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน มาแล้วผู้ซอย หมูไปทำมาแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่ไปทำมา อืมสายยางมีปะจับล่างล่างอะไรสายยาง ดีครับ อืม
เยอะ
เจียงคิดไม่ก็
โอน โทรศัพท์ไปล่ะ พูด
พูดโทรศัพท์อาทั้ง
กำลังหมักหมักหมูครับ
ตีตีให้มันเข้าเนื้อ
ของดี อ่าฮะ แหม สูตรนี้สูตรเด็ด
อืม นั่นต้องเข้าเนื้อครับตบๆแล้วให้มันเข้าเนื้อ
อืมนำไปย่างได้เลยครับ
อ่าขอบคุณครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อกี้หมักตบ
อืม
ออกแม่ออกจะได้
อื ม
เนื้อใส่แล้วทีนี้ก็มาย่างครับ มาย่างมาย่างมาย่าง
อืม
หมักแล้วหมักแล้วหมักแล้ว
โลก
อ่า
คือมาอะไรกูออก กูลังต้อย เออ
แซ่บก็นี่ก็ลาบงัวเลยครับ
ออกนี่ของแท้มาแล้วของแท้
อืม
ใหม่ใหม่ใหม่ไฟแห้งก่อน
พูด
ผู้ใดไอ้ทน
เรากำลัง
มาเอาหมอแบนมาจิ
ไอ้มันไล่ผู้ต้อยออกไป ออกแล้วได้กินมันว่ะกูก็ลักต้อยมากินมัน
เออ แม่นล่ะบ่ให้
ไม่ใส่ไว้ไหม
โชคนเยบเยบเยบเดี๋ยวโชคนจะกินบอกงี้เด้อบอกตาออกไล่ตา
นายอำเภอมากล้าไปเด้อหรอ นายอำเภอมากล้า
ใช่
ออก
ไปเด้อ
ครับรสชาติเป็นไงครับมันครับ
ต้อยมาตั้นแล้วออกออก
รสชาติได้ที่เลยครับ
เออขยับแล้วโชคนจะกินโชคนกินอิ่มก่อนตาค่อยกินทีหลังบอกงี้ตากินเยอะแล้วตา
อ่า นี่ของดีครับ ย่างพร้อมซี่โครงโห
ต้อยเวลาออกออก
สุดจัดประหลัดบอก
ตากินนานแล้วบอกงี้
อันนี้เอาใส่ถุงให้ผมกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระสอบกลับบ้าน
เอากระสอบมาใส่เลย
บรรยากาศมันบ้านแล้วครับ หลังจากขายงัวแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ
ออกมา
คนชนบทเรา
เลื่อนเลื่อน
ทหารตำรวจครูก็มารวมกันตรงนี้
เอ้ยป้า
เออโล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 
ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ
เอาใส่ที่ละพอแบ่งใส่นะ
นานทีได้กินหมูครับกินแต่หน่อไม้กับแมง
ใส่ถอดเนี่ย
ใส่มาติสุกแล้ว โอ้ยสุกยังต้มน้ำไว้บ่เอาใส่
เอครับเจอกัน
นี่
รอบหน้าครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพ
ไปทายเจ้ามา
พักคิดถึงและห่วงใย